Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Smart Go Online นะครับ วันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะพาไปดูเรื่องของ 7 รูปร่างสำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นธรรมทางกลุ่มหมากนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนก่อนนิดนึงครับ จากความรู้ของเรื่องของการสร้าง2ห้องนะครับ ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ ว่ากลุ่มหมากของเราถ้าเกิดถูกล้อมนะครับ ต้องมีห้องอย่างน้อย2ห้องถึงจะรอดได้ใช่ไหมครับ และต้องเป็นห้องจริงด้วยนะ ทีนี้ครับเราจะมาดูตัวอย่างกันครับว่า ห้องแต่ละแบบเนี่ยที่มีขนาดต่างกันเนี่ยมันจะมีแบบไหนบ้างนะครับ ลองดูเลยครับแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบ ห้องด้านซ้ายครับกลุ่ม A นะครับ ตรงเนี้ยเราจะมีห้องอยู่ข้างใน3จุดด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยก็คือเป็นห้องแบบ3จุดนะครับ เราก็มีชื่อเรียกด้วยครับ อันนี้เรียกว่า3จุดตรงนะครับ ก็คือจุดที่เรามาร์กไว้นะครับสามเหลี่ยม3เป็นนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นสีขาวนะครับ ตาต่อไปเนี่ยนะครับ เราสามารถ กินดำกลุ่มนี้ได้ทั้งกลุ่มเลยนะครับ ด้วยการวางที่ จุดไหนเอ่ยรู้ไหมครับ ลองกด pause ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติสีขาวนะครับ วางที่จุดนี้นะครับ แบบนี้จะทำให้ดำเนี่ยเหลือแค่ห้องเดียวนะครับ เพราะอะไรถ้าเกิดสมมุติดำวาง ขาวทำไงครับ กินใช่ไหมครับ กินได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดำไม่วางนะครับ ขาววางเองเนี่ย ดำก็ตายอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่าเหลือแค่ห้องเดียวแบบนี้นะครับ ก็จับกินได้เลย ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าสีขาวเนี่ยสามารถสกัดจุดที่จุดนี้ได้นะครับ แบบเนี้ย ดำกลุ่มนี้ก็จะตายนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญของหมากกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเราเป็นดำนะครับ ก็เช่นกันนะครับ จุดสำคัญอยู่ไหนเอ่ยนะครับ ก็ที่เดียวกันนะครับกั้นห้องนี้นะครับ เพราะว่าพอเราวางตรงนี้ปุ๊บนะครับ แบบเนี้ยดำจะมีห้อง2ห้องแล้วนะครับ ก็คือห้องด้านซ้ายตรงนี้กับห้องด้านขวาตรงนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ รูปนี้นะครับ3จุดตรงเนี่ย ถ้านะครับ เราเป็นดำนะครับ เราได้วางจุดสำคัญก่อน ก็สามารถกั้นห้องได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าสีขาวได้วางก่อนก็จับกินเราได้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกลุ่มทางขวาบ้างนะครับ กลุ่ม B นะครับ อันนี้เป็นแบบ3จุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยต่างจากเมื่อกี้นิดนึงใช่ไหมครับ ตรงรูปร่างของมันนะครับ เมื่อกี้เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ตอนเนี้ยเป็นตัวงอนะครับ อันเนี้ยเราก็เรียกว่า3จุดงอนะครับ หรือที่เรียกว่า3จุดตัวงอก็ได้นะครับ ถ้าเราเป็นดำนะครับ เราก็วางที่ จุดนี้นะครับ เพื่อกั้น2ห้องนะครับ แบบนี้ เม็ดนี้ก็ทำให้ดำเนี่ยมีห้อง ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ก็จะรอดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตาของสีขาวนะครับ หมากสีขาวเนี่ยสามารถ วางที่จุดนี้ได้เช่นกันนะครับก็แบบนี้ก็คือจะเหลือแค่ห้องเดียวแล้วก็ตายนะครับ ฉะนั้นนะครับ2แบบแรกเนี่ยเราเห็นไปแล้วใช่ไหมว่า3จุดเส้นตรงกับ3จุดตัวงอเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ ดูต่อไปครับรูปที่3ครับ จะเป็น รูปร่างนี้นะครับ กลุ่ม A นะครับอันนี้เราจะเรียกว่า4จุดตัว T นะครับก็สังเกตว่าเป็นตัว T ยังไงครับอันนี้เป็น ขีดบนแล้วก็ลากลงมา1ครั้งใช่ไหมครับก็เป็นตัว T แล้วก็ทางขวาครับกลุ่ม B อันนี้จะเรียกว่า4จุดสี่เหลี่ยมนะครับหรือที่ชื่อแบบง่ายๆก็คือเรียกว่าขนมปังเน่านะครับมันก็จะคล้ายๆขนมปังนะทำไมถึงเน่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เรามาดูที่กลุ่ม A กันก่อนแล้วกันนะครับ กลุ่ม A เนี่ย4จุดนี้นะครับถ้าเป็นตาของสีขาวเดินนะสีขาวก็วางสกัดจุดที่ตรงกลางแบบนี้ใช่ไหมครับ อันเนี้ย ห้องใหญ่ก็จริงนะครับมี4จุดด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลุ่มดำกลุ่มนี้ก็ไม่สามารถรอดได้นะครับเพราะว่าจะเหลือแค่ห้องเดียวนะสุดท้ายเนี่ย พอปิดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงครับ เหลือแค่ห้องเดียวแล้วใช่ไหมครับก็ขาวจับกินได้เลยนะครับ หรือถึงแม้ว่าดำจะไม่เดินนะครับสมมติดำไม่เล่น ขาวเนี่ยเดินเองนะครับดำไม่เดินขาวเดิน พอขาวเดินปุ๊บนะครับดำต้องกินตานี้ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นรูปอะไรครับ3จุดตัวงอใช่ไหมครับแล้วก็สกัดจุดครับก็ตายอยู่ดีใช่ไหมครับก็เหลือแค่ห้องเดียว ฉะนั้นแบบนี้ ดำก็ถือว่าตายแล้วนะครับถ้าดำต้องการจะรอดครับทำยังไงเหมือนกันครับจุดสำคัญของเราอยู่ที่ไหนครับ จุดนี้ใช่ไหมครับวางที่จุดนี้ปุ๊บนะครับดำก็จะมี3ห้องเลยนะทีนี้ ก็มีห้องนี้1 2 3นะครับก็รอดแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องการอย่างน้อยแค่2ห้องเท่านั้น นะครับทีนี้ กลุ่ม B บ้างครับกลุ่มขวาบนนะครับเมื่อกี้เราเรียกว่าขนมปังเน่าใช่ไหมครับหรือที่เรียกว่า4จุดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับอันเนี้ย ถึงดำเดินนะครับก็ตายอยู่ดีนะครับลองมาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ สมมติดำเดินก่อนนะครับวางที่นี่ กลายเป็นยังไงครับ กลายเป็นตัวงอกับ3จุดใช่ไหมครับสีขาวก็จะสกัดจุดตาต่อไป เราก็ตายแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่าเดินด้านนี้บ้างเป็นยังไงครับขาวก็วางจุดนี้ก็ยังตายอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าเหลือแค่ห้องเดียว ถ้าเดินที่จุดนี้นะครับเป็นยังไงครับเราก็วางที่ตรงกลางตรงนี้ ก็ตายอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับถึงดำจะได้เดินก่อนนะก็ยังตายอยู่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่าขนมปังเน่า ครับ รูปต่อมาครับรูปที่5นะครับ ลองดูนะกลุ่ม A ซ้ายบนนะครับ ก็5จุดตรงนี้นะครับ อันนี้เรามีชื่อเรียกครับเรียกว่า5จุดปังตอนะครับ เป็นปังตอยังไงนะครับ ตรงเนี้ย4จุดเนี้ยเป็นเหมือนใบมีดนะครับแล้วก็มีด้ามจับตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูปปังตอ นะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับอันนี้เรียกว่า5จุดดอกไม้นะครับนะครับแล้วก็ เป็นดอกไม้ครับเป็นตัวบวกนะครับเนี่ยเป็นดอกไม้ ครับใช้จินตนาการนิดนึงนะครับ โอเคนะกลุ่มด้านบนก่อนนะครับกลุ่มซ้ายบนกลุ่ม A นะครับ5จุดปังตอนะครับเช่นกันเลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าสีขาวเนี่ยได้วางก่อนนะครับวางตรงนี้นะครับสกัดจุดตรงกลางปุ๊บนะครับดำทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะตายแล้วนะสมมุติว่าดำลองวางแบบนี้ดูนะครับ ก็จะกลายเป็นห้องแบบตัวทีใช่ไหมครับพอขาววางไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ดำก็จะตายนะครับ ตายอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นสีดำนะครับเราต้องวางอีกครั้งหนึ่งถึงจะรอดได้นะครับต้องกั้นห้องแบบนี้นะครับเราก็จะมีห้อง อันนี้1ห้องอันนี้ห้องที่2นะครับห้องที่2ก็จะใหญ่หน่อยมี3จุดนะครับ ก็แบบนี้ก็รอดได้ ถ้าไม่เดินโดนขาวสกัดจุดก็ตายนะครับ โอเคกลุ่ม B บ้างครับกลุ่มตรงกลางนะครับ5จุดดอกไม้ครับเหมือนกันเลยนะถ้าเกิดสีขาวนะครับได้สกัดจุดตรงนี้ก่อนนะครับดำก็จะตายทันทีนะ ถึงแม้ว่าจะเดินหรือไม่เดินก็ตามนะครับถ้าเดิน สุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็นรูปนี้นะครับเป็น3จุดตัวงอใช่ไหมครับแล้วก็ขาวก็วางข้างในอีกทีนึงก็ตายนะครับ หรือถ้าเกิด ไม่วางนะครับดำไม่วางขาววางให้ก็ได้นะครับแบบนี้ ก็ ตายอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าจะกลายเป็น4จุดตัวทีนะครับแล้วก็วางตรงกลางอีกครั้งหนึ่งก็ยังตายอยู่ใช่ไหมครับ รูปต่อไปครับรูปสุดท้ายนะครับจะเป็นรูป6จุดนะครับอันนี้มีชื่อเรียกว่า6จุดปลาตะเพียนนะครับสังเกตว่า เป็นปลาตะเพียนยังไงนะครับเราลองดูตรงนี้นะ สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับเป็นหัวของปลานะครับแล้วก็มีครีบมีหางนะครับตรงนี้2อันนะครับก็เป็นหัวกับหางนะครับก็เป็นรูปปลานะครับ เราก็เรียกว่า6จุดปลาตะเพียนนะครับเหมือนกันเลยนะอันนี้ ถ้าหากว่าสีขาววางก่อนนะครับ วางตรงกลางปุ๊บแบบนี้ดำก็ตายแล้วนะครับสมมตินะถ้าเกิดดำพยายามจะสร้างห้องแบบนี้นะครับขาวก็ ต่อมาแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ย มันก็จะกลับเป็นรูปร่าง3จุดนะครับแล้วก็ตาย นะครับ แต่ข้อควรระวังครับคือสีขาวเนี่ย ต้องเดินถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าสีขาวไม่เดินเป็นนี้นะครับแต่ไปเดินด้านนี้แทนนะครับแบบนี้ดำสามารถรอดได้ครับเพราะว่าดำสามารถสร้างตรงนี้อีกห้องนึงได้นะครับอย่างเงี้ยก็จะมีห้องนี้1ห้อง เราก็จับกิน2เม็ดอันนี้อีก1ห้องเป็น2ห้องนะครับแบบนี้คือขาวเดินผิดนะครับ นะที่ถูกต้องคือต้องวางที่ไหนครับที่จุดนี้ใช่ไหมครับ โอเค นะครับถ้าเป็นดำบ้างนะครับ ดำเนี่ยควรสร้างห้องยังไงดีนะครับวางที่จุดไหนดี ลองกดหยุดก่อนครับแล้วก็ทายกันดูครับว่าดำควรวางที่ไหนครับ โอเคนะครับถูกต้องนะครับดำต้องวางที่ H8 หรือจุดนี้นะครับจุดตรงกลางนะก็จะทำให้ดำเนี่ยมีห้องตรงนี้1ห้อง2ห้องและอันนี้3ห้องนะครับก็จะรอดนะครับ เราต้องการอย่างน้อยแค่2ห้องจริงถึงจะรอดอันนี้มี3ห้องเลยใช่ไหมก็รอดแน่นอนนะครับ โอเคนะ ทวนนิดนึงนะครับวันนี้เราเรียนอะไรกันไปนะครับเราเรียนรู้เรื่องของ7รูปร่างสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของกลุ่มหมากนะครับรูปแรกนะครับ3จุดตรงนะครับอันนี้นะครับ3จุดตรงรูปที่2นะครับ3จุดตัวงอนะครับรูปที่3 4จุดตัวทีนะครับรูปที่4 4จุดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับรูปที่5 5จุดปังตอนะครับรูปที่6 5จุดดอกไม้นะครับและรูปที่7รูปสุดท้ายนะครับ6จุดปลาตะเพียนนะครับ เอานี้ออกนะครับปลาตะเพียน แบบนี้นะครับ โอเคนะครับจากความรู้ของเรื่องนี้นะครับเราจะทำให้ สามารถสร้างห้องหรือฆ่ากลุ่มหมากของอีกฝั่งได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะที่อยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับใต้คลิปอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ